เมื่อเร็วๆนี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.จัดงาน KMITL Innovation Expo 2023 ภายใต้แนวคิด World Towards Sustainability Together แสดงศักยภาพนวัตกรรมและผลงานวิจัยระดับโลก 1,111 ชิ้นฝีมือคนไทย เพื่อหนุนนวัตกรรมไทยสู่เวทีโลกและความยั่งยืนหนึ่งในนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่พร้อมก้าวสู่เวทีโลก จากงานนี้คือแบตเตอรี่กราฟีน อนาคต EV ไทย โดยคณะวิทยาศาสตร์สจล.นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.เชษฐารัตนพันธ์ หัวหน้าหน่วยวิจัยและนวัตกรรมด้านวัสดุอัจฉริยะ ได้คิดค้นพัฒนาแบตเตอรี่กราฟีนเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อรองรับอุตสาหกรรมใหม่ และก้าวสู่การเป็นฮับ EV ของประเทศไทย โดยใช้ Reduced Graphene Oxide ร่วมกันกับคาร์บอนจากวัสดุการเกษตรธรรมชาติ เช่นถ่านเปลือกทุเรียน ถ่านกัญชง ถ่านหินลิกไนท์ และคาร์บอนทั่วไป มาทำการประดิษฐ์ขั้วไฟฟ้า และได้มีการพัฒนาวัสดุใหม่ คือวัสดุคอมโพสิต ยางพาราผสมกับนาโนกราฟีนออกไซด์ เพื่อป้องกันการคายประจุจากไฟฟ้าสถิต แบตเตอรี่กราฟีนมีจุดเด่น คือกักเก็บประจุไฟฟ้าได้มากขึ้น และมีอัตราการอัดประจุได้ที่รวดเร็วขึ้นจากแบตเตอรี่แบบเดิม ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้เป็นเท่าตัว ราคาถูก ไม่ระเบิด จึงปลอดภัยต่อการใช้งาน สนับสนุนแนวเศรษฐกิจ BCG Bio Circular Green Economy ลดปริมาณขยะจากสิ่งแวดล้อม ลดการนำเข้า มีประสิทธิภาพสูงแต่ราคาถูกกว่าลิเธียมไอออนมาก นอกจากนี้ทีมวิจัยยังมีการนำวัสดุกราฟีนไปต่อยอดเป็นนวัตกรรม ผ้าไหมกราฟีน รองเท้าผ้าใบกราฟีน เสื้อเกราะกันกระสุนจากกราฟีนอีกด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ